ล่าสุดที่เจอมานะคะ นอกจากจะไม่เก่งแล้วก็ยังไม่มีจิตเมตตาแล้วก็ไม่มีวุฒิภาวะ ขอไม่เอ่ยชื่อใครแล้วก็ไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลนะคะ แต่จะมาเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังค่ะทุกคนเพื่อเป็นวิทยาทาน ครั้งหนึ่งเราถูกคุณหมอทิ้งเคสค่ะ เพียงเพราะว่าเขาไม่ชอบเรา ที่เราเอาเขาไปโพสต์คลิปลงใน TikTok ทั้งที่คลิปนั้นนะคะ มีเพียงแค่ตัวเขาที่ติดเข้าไป นั่งหันหลังเห็นหน้ายังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ คอนเทนต์นั้นนะคะ ก็มีแค่เรากับคิงโจ พูดถึงเรื่องของเราแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย มาบอกให้เราลบคลิปเราก็ลบให้ พอถึงวันนัดนะคะ เขาก็ทิ้งเคสเราไม่ยอมมา แล้วก็ไม่มีการต่อรอบกับเพื่อนหมออีกคน ส่วนอีกคนเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าต้องการพูดให้เรารู้สึกว่าถูกทิ้งหรือเปล่า หรือพูดออกมาโดยที่ไม่ทันได้คิดกันแน่ เจอหมอคนแรกความรู้สึกก็แย่แล้วนะ ตอนที่ตรวจเนี่ยพูดจาก็ไม่ค่อยดี ตั้งแต่คำพูดสีหน้าแววตาและท่าทาง ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องจรรยาบรรณเลยนะคะ พูดถึงแค่อารมณ์และความพร้อมในการทำงานก่อนดีกว่า ถ้าไม่พร้อมนอนน้อยหงุดหงิดไม่อยากทำก็นอนอยู่ที่บ้านดีกว่าค่ะ อยากให้รู้ไว้นะคะ ว่าคนไข้ไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ ถึงแม้ว่าคนไข้จะเป็นแค่หมา แต่ให้รู้ไว้ด้วยนะคะ ว่าเจ้าของเขาเลี้ยงหมาทุกตัวเป็นลูก คุณจะมามองว่าเป็นแค่หมาไม่ได้ ถ้าจะมองว่าเป็นหมาก็ให้รู้ไว้ด้วยค่ะ ว่าเป็นหมาที่มีเจ้าของ และทุกชีวิตมีคุณค่า มีหนึ่งชีวิตเหมือนกัน มีความรู้สึกเหมือนกัน
ส่วนคลิปนั้นถ้าคุณตรวจรักษาคิงโจได้ดีอย่างที่ควรจะเป็น
คุณก็ไม่มีอะไรที่จะต้องอายกับท่าทางที่แสดงออกมา มันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะที่เราถ่ายเก็บเอาไว้ดู เราก็จะได้รู้แล้วก็เปรียบเทียบกับที่อื่นได้ชัดเจน ว่าหมอที่เก่งไม่ใช่แบบนี้ค่ะ บางโรงพยาบาลที่ขึ้นชื่อว่าหมอเก่ง ให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเก่ง วินาทีแรกที่เข้าไปใช้ความรู้สึกตัดสินเลยค่ะแม่ๆ ถ้าแค่คำพูดดีๆก็ยังไม่มีให้ อย่าหวังไปไกลเลยค่ะว่าจะมีการรักษาที่ดีเกิดขึ้น เพราะคำพูดคือด่านแรกของจิตใจและเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆค่ะ